โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนาะละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทาน บุกดานเนาะละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย
ฟ้อนรำของน้องน้ำมนต์กับพี่เสือ
เจ้าเอ๋ยลัตนาเนอผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยออสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขนอละแม่นทุกทาน เงินล้านนั่นละแม่นล้นจริง รวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
โอเคนะครับคลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ TC Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ปิดฟอรัมสำหรับเย็นนี้นะคะ <laughs> ปิดฟอรัมแล้วเลยเย็นนี้ หมดแล้วนะคะเอา
วันนี้ก็หลายรอบเติบ
หลายรอบเติบนะคะ อยู่ที่แม่โสระพี3ใช่ไหม แล้วก็ใน2อยู่ที่แม่โสระพี2ในนี้1ในลานพระพรหม1
ในนี้สอง
ที่นี่2
ค่ะในลาน
เป็น5รอบนะคะ
รอบนะคะวันนี้
5รอบนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมด้วยกันค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เลิฟๆค่ะ เอ้ายังไม่หมดเหรอ
เดี๋ยววันหลังนะคะ เดี๋ยวแม่พีก็